มันเจออะไรอ่ะมันเจออะไร
เจออะไรนะ
เจออะไรอ่ะ
ไปเลยอยู่กับงูนะ
ชานมหาอะไรอ่ะชานมไม่ยังมาลูก
มันหา
ฮะ ไม่มันหาอะไรดู
มันหาแหม
ไม่รู้อุ้ยดูมันหาอะไร
มันหากบ
ป๊าป๊า
มันเจอตัวอะไรเจอกบดูพฤติกรรม โอ้โหมุดหน้ามุดเลยมุดใหญ่เลย
ทุกคนรู้ไหม มันหาอะไรไหมผมเอากระเป๋านักเรียนมาจวน
ดูสิ
นี่ป๊าป๊า
ดูสิ
ถ่ายกระเป๋านักเรียนให้หน่อย
ดูตาม โมโม่มาแม่เขาไปกันหมดแล้วเร็วๆเอาถ่ายกระเป๋านักเรียนครับ
ถ่ายกระเป๋านักเรียนให้หน่อย
ไหนหาอะไร
เยอะ
อยู่เฉยอยู่เฉยป้าสงสัยมันหาอะไร
มันหากบ
ดูที่ชานมมันหาอะไร
มันหากบไปนู่น
ดู ชานมอ๋อหายไปแล้ว
มันหากบนู่น
เข้าไปในป่าแล้วฮะ
ถ้าหนูเจอกบแล้วหนูจับกบโมโม่กับชานมมันจะวิ่งตามไหม
โอ้มาแล้ว
รีบรออยู่
หาอะไรเดี๋ยวนี่มันมาจุดนี้แล้ว นี่สงสัยเหลือเกิน
สงสัยมากมัน
หาอะไร
กิน มัน
ได้กินอะไรได้กินอะไรทำไมหาวิ่งวิ่งหน้าตั้งเลย
กิน มันกินวิ่งกบวิ่งไปนู
หนูได้กลิ่นเหม็นเหม็นคิด่
น
ฮะ
ว่ามันเป็นกลิ่นขี้หมา
กินขี้หมาเออ
อีบ้า
มันก็เลยหา
ใช่เหรอทำไมดู
มันหอมสงสัย
มันหอมเหรอ
ใช่มันกิน ไงแม่น้ำมีไหม
เออป้าก็สงสัย
มันหาน้ำ หาน้ำนี้
โมโม่หาอะไร
หาน้ำหาน้ำหาอีก มันหาตรงนู้น
นี่มันหามุมนี้อีกแล้วนี่มันหามุมนี้อีกแล้ว
หามันหากบ
ฉัน
ไปมาหากบตรงนี้ด้วย
หากบเหรอคือจะเก่งแท้
มันไง หนูจะหากบใหญ่หนูจะไปให้มูโม่กับชานม
โอ้เก่งมากเลยนะโอ้ดูสิ หากบก็เป็น แน่นอนค่ะ ไหนกบอยู่ตรงไหน
น้ำไม่มี
ไหนกบอยู่ตรงไหน ป้าคือจะเก่งนะโมโม่ก็มุดหากบ ไหนกบนะลูก เห็นไหมเห็นกบไหม แต่มาปล่อยมันสิลูกป๊าป๊าจะดูว่ามันหาอะไร อะไร คิดอะไร โอ้ตกใจหมดนึกว่างู ตัวอะไร โอ้ยขี่กระเดือน ย่างให้ขี่กระเดือนเนาะเงือดไหล โอ้ยเนาะหาไปวิ่งหาขี่กระเดือน